สวัสดีค่ะ ทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง Yanee UK ก็ ยานีจะมาอัปเดตนะคะ แล้วก็ บอกผลสแกนของวันนี้นะคะ ก็หลังจากที่ยานี ไปสแกนมาเมื่อวันจันทร์นะคะ หลังจากที่ยานีฉีดยากระตุ้นไข่ ครบ1อาทิตย์นะคะ เมื่อวันจันทร์ยานีไปสแกนมาก็ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คุณหมอบอกว่าขนาดของไข่มันเล็กเกินไปค่ะ เล็ก เกินกว่ากำหนดนะคะ โดยปกติแล้ว หลังจากฉีดยา1อาทิตย์นะคะ ไข่ต้องได้ปริมาณ ประมาณ 10 ถึง 12 มิลแล้วนะคะ หรือว่าใกล้ๆ16 หรือ 18 มิลตามมาตรฐานที่เขาจะเอาไปทำ IVF นะคะ แต่ ไข่ของยานีแค่ 6 มิลเองค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ฉีดยาต่ออีก1อาทิตย์นะคะ จนถึง วันศุกร์ค่ะ ฉีดยาจนถึงวันศุกร์นะคะ ต่ออีก 5 วันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ยานีก็ไปสแกนมาอีกรอบนึงนะคะ ก็เป็นข่าวดีค่ะ ก็คุณหมอ บอกว่า ขนาด มันใหญ่อีก1เท่าตัวนะคะ ก็ จาก 6 มิลนะคะ ก็โตเป็น 12 มิลค่ะ ไข่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ 12 มิลค่ะ วันนี้ก็คุณหมอบอกว่ามีความหวังแล้วนะคะ ก็ยานีกับสามีก็ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้เรามีความหวังอีกค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะ แต่คุณหมอก็บอกว่า ต้อง เผื่อ เอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่า วันจันทร์ที่จะถึงนี้มันอาจจะ ไม่โตพอค่ะ เพราะว่าคุณหมอให้ฉีดยาไปจนถึงวันจันทร์นะคะ วันจันทร์อาทิตย์หน้า แล้วก็ ไปสแกนอีกนะคะ ว่าได้ขนาดตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะคะ ก็ มารอลุ้นกับยานีค่ะ ก็ ช่วยยานีลุ้นกันนะคะว่า จะได้ตามขนาดที่คุณหมอต้องการหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือ ยานีตื่นเต้นมากนะคะ วันนี้หลังจากที่คุณหมอบอก ข่าวดีมา <laughs> ก็คุณหมอก็งงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนแรกคุณหมอบอกว่า ตอนวันจันทร์นะคะที่ไปสแกนมาคุณหมอบอกว่าก็ไม่คิดว่ามันจะโตเยอะขึ้นไปกว่านี้ค่ะ แล้ววันนี้แบบขึ้นมาเท่าตัวค่ะยานีคิดว่า คงเป็นเพราะว่า หลังจากที่ยานีได้รับข่าว <laughs> ไม่ค่อยดีวันจันทร์นะคะยานีก็เลยแบบ ปล่อยวางแล้วก็ไม่ตื่นเต้นไม่คิดมากก็คิดว่าคงจะไม่มีหวังแล้วค่ะก็คือหลังจากวันจันทร์วันนั้นนะคะก็เสียใจอยู่วันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันถัดมายานีก็ฉีดยาเป็นปกติค่ะฉีดยาต่อมา แล้วก็ยานีพักผ่อนเยอะขึ้นค่ะแล้วก็กินอาหารเสริมต่างๆนะคะกินอาหารที่มีคุณภาพค่ะก็ กินจำพวกโปรตีนบำรุงเยอะๆค่ะ ก็ยานีคิดว่ามันหลายๆอย่างอะค่ะมันก็เลยทำให้ไข่ยานีโตขึ้นเยอะ โอ้ยยานีดีใจมากเลยค่ะวันนี้แต่ก็ยังทำใจเผื่อไว้นะคะว่า วันจันทร์ที่จะถึงนี้เผื่อว่าขนาดมันไม่ได้นะคะ ก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้ยานีไปสแกนแล้วยานีก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนรู้กันนะคะว่าได้หรือไม่ได้ขนาดที่คุณหมอต้องการนะคะขอให้ยานี ขอให้ไข่ของยานีโตขึ้น เร็วๆนะคะก็ยานีขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนนะคะก็วันนี้ยานีมาอัปเดตแค่นี้ค่ะก็วันนี้ยานีลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ